เฮ้ยคน
เฮ้ยกูโดนโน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 นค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 นไอ้มันคนไอ้คนมันคนไอ้มันคนมันคน
โอ้ยแขกเก็บของเพลินเลย โอ้ยผมยิงแล้วเก็บของเพลินเลย
อ่าฮะ
เอาติดติดฮัลโหล
ไปก่อนเลยม่อนไปก่อนเลย
ติด
ไปก่อนเลย
ไม่ไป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 
ไป
ไม่ไปไม่ไปได้ยินเสียงคนเรียกแกดอกอ่ะ
เรียกว่าอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยคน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 ไอ้มอนไอ้มอนคน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
ไอ้มอนคน เฮ้ยไป
ไม่ไป โหลอย่ามาไล่ดี
ไป
อะไร
เอา
เอาอะไร
เฮ้ย
เป็นไรแก
ไปดิ
เป็นไรเป็นไร
ไป
เป็นไร
ไป
ไป
<laughs> ไปดิเฮ้ย
ตกไหนวะ
นู่นบนเขานู่น
หนึ่งทิ้งการ์ดเลยก่อน
มันทิ้งการ์ดทำไมทิ้งทำไม ทิ้งทำไมวะ
ทำไม เฮ้ย
เฮ้ยกูโดนโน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 นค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 นไอ้มันคนไอ้คนมันคนไอ้มันคนมันคน
โอ้ยแขกเก็บของเพลินเลย โอ้ก็สร้างไปด้วยอ่ะโอ้ โอ้ โอ้ดูดิไอ้แก่ไหม
มึงมาทำไมเวนเอ้ย
เก่งเออ โอ้ยผมยิงแล้วเก็บของเพลินเลย โอ้โหชัว
เอาสกบสี่เปล่าเอาสกบสี่เปล่าไป
เหมียวได้แล้ว
อะไรวะพี่ก็ยิงเหมือนกันเมื่อกี้
น้องยิง เมื่อกี้ไม่เห็นเสียงปืนพี่ลั่นเลย
มีพี่ยิงอยู่เลย
ไอ้แก่นี่
เมื่อวานพี่มันอะไรวะ บ้านอยู่ไหนเดี๋ยวไปปล้นเอาไปลงอ่างเอะเฮเอะโอ อะเอะโออะเฮ้ยคน
เฮ้ย คนตรงเรือพี่เบนคนตรงเรือ
ไม่เรือไม่เรือไม่เรือหน้าพี่อ่ะ
เรือมีคน
หน้าพี่ก็มีมันปาระเบิดควันอยู่น่ะ
เฮ้ยตรงเรือมันอันนี้กว่า
เดี๋ยว
ชิบหายแล้วไปนู่นดีกว่า
คนมันเยอะเรือมันซ้อนตี้
เฮ้ยพี่เบนหลัง
ไหนอะ ไหนอะติ๊กติ๊กอะ
เตียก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 หินเตียกเตียก
ติ๊กเออติ๊กติ๊กกูโดนแล้วกูโดนแล้วมึงติ๊กดิ
เตียกเตียกกูตาย กูตายกูตาย
มึงติ๊กดิกูตายกูตาย
ฮัลโหลบอทโอ้
เฮ้ยมึงอย่าหลบดิเฮ้ย ไอ้มอนมังกรข้างบนอ่ะ
UFO ก็มี
คนด้วย
ข้างบน พี่เบนตรงเรือเอ้ย
โดน
เฮ้ย คนแถวนั้นเว้ย คน
โดนเจ็บ
ไม่อยู่ไหนวะ
นั่นไงก็ไม่เห็นนั่นน่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
อ้าวไม่ใช่ดีกว่านี่มันนินจา
ไอ้นั่นไงมันแปลงเป็นนินจาอยู่ในโพรงนั่นน่ะ
ใช่ เอ้ยเอมอนตอนเมื่อวานน่ะพี่เล่นอ่ะ
อ่ะ
ไอเหลือ2คนสุดท้ายวะแม่งแปลงร่างเป็นเห็ดอ่ะ <laughs> กูแท้เลย
แปลงร่างเป็นเห็ด
เออมันกินเห็ดอ่ะมันกินเห็ดยิงอ่ะ
อ๋อเอามัน
มันกินเห็ดไงแล้วมันก็ชนะไงตัวมันถึกไงเข้าใจปะ
อ๋อ อ๋อถึกเหรอ
เออใช่แม่งโคตรฉลาดเลย
แอะเห็นตึงเลยพี่โง่ไปตายมัน
โง่ตายอะไรเหลือ2คน
โอ้ แพ้ไก่วะนี่แหม
พี่ยิงมังกรแตกไปแล้วน่ะ ได้คิวเดสป่ะ
มันอยู่ไหนวะ
แต่ แมว UFO หนีไปแล้วอ่ะ นั่นไงมันบินอยู่น่ะ
เห็นแต่เอ้ยนั่นไงเจอแล้วบนเรือติ๊กติ๊ก
บนเรือเห็นแล้ว
อุ้ย
มันก็หลบแล้วด้วยเช่นกัน
Marking target location.
มันหนีอะเด็อยู่บนเขาอะตัวหนึ่งไงม่อน
เออบนเขาผมไม่เห็นมันว่ะ
บนเขาอยู่แถวนั้น
Spot an enemy. Marking target location.
มันล่อนมา แต่บนเรือน่าจะอุ้ยเชี่ยมันยิงพี่ว่ะ มันยิงพี่มันยิงพี่
ว่ายิงไม่ดูเนอะกระจอกอ่ะ
มันเข้าวงไหมมันเหลือหลายตี้ด้วย ค่อยโบกดีกว่า
อุ้ยเนี่ยเราอยู่ในวงแล้ว
ไม่เราจะไม่ยิงตี้กับตี้อื่นเลยหลังเข้าปะวะมันได้ยินเสียงเดินอ่ะ ฟังดิ
ไม่มี
นี่ ดีมันเดินวะดูกันดีกว่า
ผมเดิน
จะทิ้งอ่ะ
ตรงข้างล่างเรือตัวหนึ่ง
ตรงไหนมันยิงมาวะเรือ
อุ้ย โอ้มันคอว่ะ เอ้า
แม่งโดนหลังมาตายหาคู่ โดนหลังมานี่ตายหาคู่เลยนะ
ไอ้เพนมันโดดมันโดดมันโดดตรงเรือโดด
โด ดไปไหนอะ
มันโดดออกซ้าย นั่นไงเห็นไหมอุ้ย บอดอีกแล้ว
ยิงไม่ได้นะ
อุ้ยไม่ขี่โอ้ยพี่เบนซ์ตรงเขาเต็มเลย
มองไม่เห็น
ยิงยากว่ะ
โดน ถอยมาถอยมา
ตัวหนึ่งผมยิงเกือบตายอ่ะ
มันอยู่สองคนจะสักแค่ไหนวะเอ้ยลุมแม่งเลยแม่งตัวเดียวตัวเนี้ย เนี่ยข้างหน้าแล้วเนี่ย มันตัวเดียว
เอ๊ะตรง
มันตัวเดียวหน้าเราอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยใหญ่
อุ้ยพี่เบน
พี่ว่าอย่า
ดาวดาวดาวตัวที่คอพี่เบนดาว
ดาวอะไร บ้านรถที่ดิน
ดาวมอไซค์
โอเค let's go ดาวมอไซค์
มันดาวออดี้มาเมื่อกี้
โอเคดาวออดี้ตายหนึ่ง
อุ้ย อุ้ยพี่เบนบึ้มบับซัมเบ้อะ
ไหนอะ
ตรง UFO ตรง UFO
ติ๊กดิติ๊กอะติ๊กอะติ๊กอะ
เห็นไหมนั่นน่ะติ๊กแล้ว
โดน
เฮ้ยเข้าบ้านก่อน
จ้าเอ๋เบบี ลูก้ามามูยาโย เล่นชิวๆที่หนึ่งได้ไง
อุ้ย มันเคาะว่ะ
กลัวปะล่ะ
ตรง UFO ตรง UFO
เคาะ UFO แม่งเลย
กระสุนจะหมดว่ะ เบนเอ้ยมันสองตัว
โดน ลูก้า
ทำอะไรไม่ได้ว่ะ
อย่ากลัวอย่ากลัวเราอยู่ในหน้าวงเอายาหมดว่ะเอมอน
เออพอ UFO ก่อนมันค่อยเข้าวงยาก
ลูก้าปาพี่
เอ้ยมันอ้อมซ้ายแล้วพี่
เอากระสุนหมดว่ะอันนึง
เบนมันอ้อมซ้าย เร็วๆมาดักวงมันหน่อย
เอ้ยมันจะตายเร็วไอ้มอน
มันยิงไม่ได้มีแค่ scope
ได้พี่คือ scope หก
โอ้นั่น scope ดีกว่าไหม
ก็ยิงมันอยู่ มันจะชุบหรอ
ไม่มันอยู่สอง อุ้ยกูตาย
มันอย่าตาย
อุ้ยเกือบ แม่งคอโคตรเจ็บ
เนี่ยเห็นไหมมันมีการ์ดหัวใจเราไม่มีเนี่ย
ผมมี
แล้วทำไมไม่โยนให้มั่งอ่ะพี่จะตายหา
พี่อยู่ไกลอ่ะมานี่
แป๊บนึงยิงก่อน
เอาวง พี่เบนวงบีบ
โดนไป จากวงมันอยู่นี่ไงมอน โอ้ยโดนวงเหมือนกัน
ถ้าลงไปดักมันข้างล่างเราได้แล้วพี่เอ้ย
อย่าไปเชี่ยมันเยอะปาดิปาดิ
เจ็บหนึ่ง
มันเจ็บอยู่แล้วแหละ
Target location.
ติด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 ฮะไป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  ติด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 ว่าตาย ว่าตาย
แตกคู่
ว่าตาย
พี่เบนวงอยู่กับมันชิบหายแล้ว
ไหนวะ
นู่นน่ะแถวบ้านนู่นน่าเห็นหัวไหม
พี่รู้สึกว่ามันยิงว่ะ
มันยิงอยู่แล้ว
แต่มันก็คงไม่ไหวกับเราอยู่ดีว่ะพี่ว่าเราควรที่จะกินเห็ดว่ะเหมือนที่พี่แบบว่าดูเชียงติงเชียงก็อตเมื่อวันเขาเล่นกันมา
2-2 แล้วว่ะ
จริงๆ ครับ นั่นแน่ยิงไม่โดน
ไปไม่โดน
Marking target location.
โอ้พี่พิการนินจาโอ
airdrop นี่ airdrop นี่ airdrop นี่
้
airdrop นี่
โอ้กูเข้าไงวะ ไอ้แกมีการนินจา
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้จัดให้เบาๆหนึ่งซิงเกิลมา
พี่เป็นกระสุนหมด ไหว
เกือบล้ม
เอ้ยผมเจอเห็นจากบีมาสเกะ
เอาไว้กินตอนวงบีบ ชัวร์
เกน่ะตัวใหญ่สถะไม่ชอบ
มันอยู่หน้าพี่
ไม่เห็น
ไม่พี่ บวกดันมาแล้วไง
แต่วะเออพี่ดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนี้ให้
โอเค เอ็งดูปากทางพี่ดูท้ายซอย
ไอ้หลังหินตัวหนึ่ง
ตัวผู้ตัวเมีย
ผู้ชายใส่หน้ากากหมูหมวกสาม
โอเคเอ็งเอาเลยพี่เอาผู้หญิง
ฮัลโหล
พี่จะไม่ยิงมัน
มันชาร์จไม่ได้หรอ
เอ็งควรที่จะเก็บ airdrop ไว้แล้วเอาชุด airdrop มา จริง
มันไปเก็บไม่ได้อะ
ใช่นั้นเราอย่าไปเก็บ
มันอยู่นอกวงด้วย
มันไม่เห็นพี่แล้วมันก็เห็นแล้ว แตกหนึ่ง
ฮัลโหล
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งอุ้ยพี่โดนชูก้าบาร์บี้
ตรงไหนวะ
ช่วยด้วยพี่ยิงมันล้มแล้วเองต้องชาร์จมันนะจุดนี้เองควรที่จะชาร์จมันใช่แล้วมันลงชาร์จแล้วมันเองต้องไปชาร์จมันไอ้หนุ่ม
มันดาวหนึ่งเลยใช่ไหมมันดาวหนึ่งแล้วใช่ไหม มันดาวหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว let's go let's go เองต้องชาร์จมันไปชาร์จมันเร็วโอ้ไป
มาแล้ว
ลากกู
ตื้อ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 
ไปยากเรียกล่างป๊บ ปั๊บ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 ฮ่าเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปเด้
โอ้
ยาฮู
อะไรวะ มีการนินจาฮัลโหล
เต้นไปหนึ่งที ยาฮู โคตรติงโคตรกัดเด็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 ด